สวัสดีจ้า เป็นไงบ้าง มีใครถูกอยู่บ่หนอ มีถูกอยู่ได้นิดหน่อยก็คือ สูตรนี้ไม่เคยผิดเข้าตลอดอยู่เห็นไหม 64 66 งวดอันสูตรนี้มันจะบนล่างเนาะตลอด นี่ 15 เป็นตัวกลับ แต่เราไปเน้น 06 ตัวนี้ 51 ใช่ไหม แต่เราไปเน้น 49 เห็นไหมเน้น 49 เข้า 51 ตัวนี้ก็เข้า 51 ตัวนี้ก็เข้า 51 ล่างเราไปเน้น 46 ไปออก 63 51 มีใครถูกบ้างคะ ถูกหลายสูตรอยู่ถูก 5 สูตร 15 สูตรถูก 5 สูตร ผิดไป 10 โอ้ย ได้ครึ่งแสน ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาตามต่อสูตรนี้เนาะ ตามต่อมันเข้าเอาต่อ <laughs> กลับตัวถึงถูกกลับตัวทุกครั้งนะคะ มาดูย้อนหลังก็คือ ประจำวันที่ 16 เดือน 1/66 ดูงวดที่ออก202 ล่าง 66 202 ล่าง 66 เอามาบวกกันรวมกันเลย ก็คือ ได้ 2 ได้ 2 ได้ 8 ได้ 2 ก็คือได้ 4 ว่ามันจะออก 8 ไม่ออก ได้ 0 ได้ 0 ได้ 0 ได้ 4 ได้ 4 ก็คือ 9 4 บวกไป 5 ก็คือ 9 มาจับที่ 6 7 8 นะคะ 6 7 8 แล้วก็มา 4 6 4 7 4 8 9 6 9 7 9 8 เลขหลักร้อย มีไม่เคยผิดมันผิดจ้อย <laughs> ไป 9เลยไม่เข้าอ่ะ เรียกไปที่ 46 นะคะตอนนั้น งวดนั้น หลักร้อยก็เข้า หลักร้อยก็มี 2 4 6 ก็ 2 4 6 4 4 6 6 4 6 มันก็เข้าไปที่446แต่งวดนี้มันไปเป็น เลขตัวกลับด้วย มาดูงวดที่แล้วผ่านมา446ล่างมาที่44ออก446นะคะ ล่างไปที่44ทำการบวกกับ4บวก4เป็น8 4บวก6เป็น10 4บวก6เป็น10 4บวก4เป็น8ได้8ได้0ได้8ได้8ได้8ได้6 1ใช้หลักหน่วยนะคะบวกไปเลย4 5 6จับคู่ก็คือ6 4 6 5 6 6สูตรง่ายๆก็เข้าดีเข้ามาตลอดได้บนล่างบนล่างตลอดได้สูตรนี้14ไปเป็นตัวกลับในงวดนี้15 16อีหยังวะ โฆษณา หลวงพ่อวัดน้อย เลขหลักร้อยก็คือ6 7 8 9 0 6 7 8 6ทันบ่แม่นไหม เอากะ6 6หลักร้อยไม่เข้านะคะผิดถนัดเลย8บวก2ก็เป็น0แต่มันมาที่9ไปอีกสูตรหนึ่งเราไม่เอาเพราะมันไม่ชนเยอะ <laughs> เราเอาตัวที่มันเด็ดๆมาเลยคือ6กับ0ผิดนะคะงวดนี้ผิด หลักร้อยผิด แต่เป็นตัวกลับ หลักร้อยผิด ถ้าจับดูก็615 815 015ผิด งวดนี้ผิด หลักร้อยผิด10หน่วยได้อยู่ ต่อมาก็คือสุดท้าย งวดที่เราจะเอาก็คือ915เนาะเลขที่ออก951ไปเอาที่15พี่ ไปเน้นที่66นี่ได้งวดนี้ โอ้ยเสียดายเนาะเนี่ย หลักร้อยไม่เข้าถ้าหลักร้อยเข้าเราก็ได้โต๊ดอยู่ เพราะว่าป้าเอาหมดทุกตัว เลขที่เราทำเราก็ต้องเอาหมดแหละ ล่างไปที่63 63หรือ36 63อ่ะ ก็คือ9บวก5เป็น4 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 6บวก3เป็น9 4บวก6เป็น0 7บวก6เป็น3 9บวกเป็น6เป็น9เป็น3 9ละ10 11 12ได้2 7นะคะ3 4 5เอาละสิ เลย3 4 5มาเหมือนเดิมนี่3 4 5มาเหมือนเดิม ยังไม่ทำหวยได้แต่ดีใจถูกหวยกันเลย <laughs> ลงก่อน <laughs> ปกติพรุ่งนี้จังลงแล้วงวด จับคู่ก็คือ2 3 2 4 2 5หลักร้อยเราจะใช้เหมือนเดิมผิดแล้วก็ผิดอีก3 7 4 7 5 7 4 7 5เนี่ยรอคอยมาตั้งนานแล้วเมื่อกี้นี่ก็ซื้อแต่ไม่เข้า หลักร้อยของเราก็คือ1โอ้ยหลักร้อยว่ามันจะมาคู่ไปขี้ตัดคู่ทิ้งตัดขี้ทิ้งหมด เอาคู่ไว้1บวก2เป็น3 3บวก2เป็น5 1บวก3เป็น4 1บวก3เป็น4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7โอเคได้1 5 6 7 4ตัวตัวนี้เป็นตัวเกินไป1 2 3 4 5 6 7โอเค3ตัว จะเน้นตัวไหนกันล่ะบัดนี้ยังไม่ได้ทำหวยเลยเพิ่งดีใจลงเลย ดีใจก็ลงเลย1 1 1 456910ดีกว่า สงสัยจะเป็นล่างละงวดนี้ 61 เอา 4เน้นไปที่ 4เลย 456 901 จับคู่ก็คือ 45 45 เน้น 45 174 374 ไปออก 74 ไปออก 73 <laughs> เอา 73 หลักร้อยคือ 5 7 4 ประมาณนี้เลขอันนี้คิดว่ามันจะไม่เข้าแต่ก็เข้าทุกงวดเลยนะจ๊ะ ว่าจะเข้าไม่เข้ามันก็เข้าไปทุกงวดเลย 74 รอง 75 74 นี่ชอบ 4 75 74 75 แค่นี้นะคะ ดูคำเตือน ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า บลค่ะ บลอย่าลืมนะคะ บนล่าง <laughs> บนล่าง บนล่าง กันไว้ กันไว้ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า